หนูทำอะไรหนู
ฮะ
ทำอะไร
มาเลี้ยงควาย
มาเลี้ยงควาย
ใช่
บังเอิญมาเจอป่าเห็ด
ใช่
โอ้โห ป่าหญ้ากับป่าเห็ดก็อยู่ด้วยกัน
นี่ได้ขนาดนี้แล้ว มาเลี้ยงควายนี่แม่น่ะ
แม่ก็มาเลี้ยงควาย ออกมาหา
ออกมาหา
ใช่
โคนเลยนี่ขึ้น อันนี้มันเขาเรียกอะไรนะ มันจะจีบาน
มันจะสุมันบาน
สุไปแล้ว เพิ่งมาเห็นนะคะทุกคน ก็เลยอาจจะไม่ได้โคน อาจจะได้โคนบางต้น นี่ อะไรที่ดึงขึ้นได้ก็ดึง ไม่ได้เอาช้อนมาแงะเนาะ
กระตุม กระตุมกำลังกระตุกกำลัง
ได้ พอต้มเลยนะแม่
ได้เยอะอยู่ดี
ใช่เนาะ คิดว่าจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะนี่ อย่า มีประโยชน์อยู่ในหน้าพื้นนี่ <laughs> คิดว่าจะไว้แค่เลี้ยงควายอย่างเดียว
ในสวนก็มีหญ้ามีเห็ด
ฮะ
นึกว่าแต่ว่าแต่ควายเลี้ยงควายไม่ใช่เดี๋ยวนี้เห็ดก็เกิดด้วยเดี๋ยวนี้
ใช่ เห็ดก็เกิดเลยนี่เห็ดโคน ไม่ได้เก็บเห็ดนานเหรอ นี่นะคะทุกคน นี่ได้ขนาดนี้เนาะจ๊ะเนาะ มาเลี้ยงควายยังไงก็ได้เห็ดกลับบ้าน เอา
ยังไง
เอา
เขาคล้องเราควาย
อิ่มแล้วนี่
เขาคล้องเราควาย
ป๊าดวันนี้ไม่ต้องไล่เขายากเลยแฮะ สงสัยจะอิ่มแรง
กินร้อน
อย่า อิ่มหรือร้อนเนื้อ ขนาดเจ้าของเลี้ยงยังร้อนเลยเหงื่อเต็มตัวเลยนะ ใช่ไหมแม่
มะขาม
นู่น
มะขาม
มะขามเอ้ยเขาคอกันแล้วลูก
กลางกับพ่อกันนะลูก จิมัน มะขามมองมาแล้ว
ดูทุกคน
มะขาม
เขาแล้ว เขาแล้ว ไปแล้ว
กลางเข้าข้อกันได้ลูกมาเร็ว แล้วค่อยกินใหม่ตอนค่ำเนี่ยเดี๋ยวแม่มาปล่อยเร็ว
กินอยู่อย่าเพิ่งเรียก